สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัชชาวีวานิสุรังค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก แต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube Application TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารกันตลอดทั้งวันในหลากหลายประเด็น ทั้งประเด็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศ และเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพค่ะตลอดช่วงเวลาของเราในวันนี้นะคะ เนื้อหาสาระยังคงหลากหลายเช่นเคยค่ะ เริ่มต้นจะพามาดูเคล็ดลับในการสร้าง ไอ คิว และ อี คิว ให้กับลูกน้อยของคุณ ถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องเริ่มตั้งแต่เตรียมตัวตั้งครรภ์ไปจนถึงอายุ หก ปีเลยนะคะ ในขณะที่คนเตือนภัยจะไปดูอีกหนึ่งกลโกงของมิจฉาชีพที่ใช้วิธีส่ง เอส เอ็ม เอส หลอกเหยื่อว่าจะช่วยหางานทำให้แต่สุดท้ายแล้วเหยื่อต้องเสียเงินฟรีค่ะทิ้งท้ายกันคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง จะไปดูรอยยิ้มความดีใจของเด็กชาวเขาเด็กชาวดอยที่ได้มีโอกาสไปโรงเรียน และได้รับทุนการศึกษาจากผู้ใหญ่ใจดี พักสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยกลับมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ โรงพยาบาลพระพุทธบาทขอเชิญทุกท่านร่วมบริจาคสมทบทุน สร้างหอผู้ป่วยโรคติดต่อทางเดินหายใจ พร้อมครุภัณฑ์ที่จำเป็นโดยสามารถบริจาคได้ที่บัญชีโรงพยาบาลพระพุทธบาท บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่บัญชี เจ็ด แปด เก้า สอง เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม บัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี เก้า แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด สาม
ทำไมใครๆก็มี จี เอช บี All และ จี เอช บี Buddy คู่หูบริการดิจิทัลจากธอส คู่หูรู้ใจที่ต้องมีติดมือถือ เพราะ จี เอช บี All เป็นแอปพลิเคชันที่รวมทุกบริการ เหมือนยกบริการธนาคารไว้ในมือคุณ แถมยังมี จี เอช บี Buddy เป็นเพื่อน คอยไลน์บอกทุกความเคลื่อนไหวด้านการเงิน แอป จี เอช บี All และ ไลน์ จี เอช บี Buddy บริการดิจิทัลดีๆ จากธอส
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวค่ะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของ ไอ คิว และ อี คิว ไปด้วยกันนะคะ ไอ คิว คือความฉลาดทางสติปัญญา ถือเป็นความสามารถในการเรียนรู้ คิด วิเคราะห์ แยกแยะ รวมถึงสามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้อย่างเป็นเหตุเป็นผล ส่วน อี คิว ค่ะ จะเป็นความฉลาดทางอารมณ์นะคะ ที่จะช่วยทำให้ดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะสองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะสร้างให้กับลูกน้อยได้ ถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยต้องสร้างตั้งแต่ตอนที่คุณแม่เตรียมตัวตั้งครรภ์เลยนะคะ วิธีการจะทำแบบไหนได้บ้างเพื่อที่จะทำให้ลูกของคุณเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่มีคุณภาพและมีความสุขในการใช้ชีวิตไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
คนเราทุกคนจะเกิดมาพร้อมกับลักษณะเฉพาะตัว และถูกหล่อหลอมมาด้วยสภาพแวดล้อมในภายหลังนะคะ ไอ คิว หรือความสามารถทางเชาวน์ปัญญาก็เป็นสิ่งหนึ่ง ซึ่งถูกกำหนดมาตั้งแต่แรกเกิดค่ะ ก็จะมีปัจจัยหลายด้านที่เกี่ยวข้อง เช่นพันธุกรรม สิ่งแวดล้อมตั้งแต่ในครรภ์ของมารดา จนกระทั่งหลังคลอด และอาหารที่รับประทานโดยเฉพาะในช่วง สาม ปีแรก ที่สมองของคนเรามีพัฒนาการมากที่สุดเชาวน์ปัญญาหรือ ไอ คิว ถือเป็นนามธรรมที่จับต้องไม่ได้ แต่แสดงออกให้เห็นได้ผ่านพฤติกรรมต่างๆ ที่แสดงถึงความสามารถในการเรียนรู้ ความสามารถในการปรับตัวต่อเหตุการณ์ใหม่ๆ ความสามารถเข้าใจและเชื่อมโยงเหตุการณ์ต่างๆ อย่างมีเหตุผล และเป็นพฤติกรรมที่มีจุดมุ่งหมาย จะเห็นได้ว่าเชาวน์ปัญญาไม่ใช่ผลจากความสามารถอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงไม่สามารถนำพฤติกรรมใดเพียงอย่างเดียวไปตัดสินว่าคนคนนั้นโง่หรือฉลาดได้ค่ะเนื่องจากว่า ไอ คิว เป็นสิ่งที่คนสนใจกันมานานแล้ว เพราะฉะนั้นจึงมีการคิดมาตรวัดขึ้น เพื่อให้ได้ผลออกมาเป็นตัวเลขที่สื่อกันได้ง่าย โดยใช้แบบทดสอบ ไอ คิว ที่มีหลากหลายรูปแบบให้เลือกตามความเหมาะสมต่อผู้เข้ารับการทดสอบ ซึ่งจะแสดงผลลัพธ์ออกมาในรูปของตัวเลข ที่จะบ่งบอกว่าผู้ทดสอบมีสติปัญญาในระดับใดเมื่อเปรียบเทียบกันกับคนในช่วงอายุเดียวกันระดับ ไอ คิว ขั้นกลางตามมาตรฐานสากลก็คือ หนึ่งร้อย ผู้ที่มี ไอ คิว ต่ำกว่า เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า อาจบ่งบอกได้ว่ามีความผิดปกติทางการเรียนรู้ อย่างไรก็ตามปัจจัยบางอย่าง ก็อาจส่งผลให้ค่าระดับ ไอ คิว ที่วัดได้คลาดเคลื่อนค่ะ เช่นความเครียด ความเจ็บป่วยทางกายและจิตใจเป็นต้น ผลสำรวจสถานการณ์ระดับสติปัญญาและความฉลาดทางอารมณ์เด็กไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั่วประเทศพบว่าระดับสติปัญญาหรือ ไอ คิว อยู่ที่ หนึ่งร้อยสองจุดแปด เฉลี่ยเกิน หนึ่งร้อย เป็นครั้งแรก และผ่านเกณฑ์มาตรฐาน หนึ่งร้อย ตามเป้าหมายของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง สูงขึ้นกว่าการสำรวจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สี่จุดห้า จุด โดยอยู่เกณฑ์ฉลาดมากคือ ไอ คิว มากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ สูงถึงร้อยละ สิบจุดสี่ ส่วนที่ต่ำกว่าเกณฑ์ปกติหรือต่ำกว่า เก้าสิบ จากร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดแปด ก็ลดลงมาเหลือ หนึ่งในสาม คือร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด โดยมีเกณฑ์บกพร่อง ไอ คิว ต่ำกว่า เจ็ดสิบ อยู่ที่ร้อยละ สี่จุดสอง สูงกว่ามาตรฐานสากลที่ระบุว่าไม่ควรจะเกินร้อยละ สอง ค่ะ คราวนี้มาดูผลสำรวจความฉลาดทางอารมณ์ หรือ อี คิว กันบ้าง ซึ่งถ้าเกิดอยู่ในเกณฑ์ปกติคือร้อยละ แปดสิบสามจุดสี่ ตรงนี้จะแสดงว่าเด็กยังมีความสามารถในการรู้จัก เข้าใจ ควบคุมอารมณ์ สื่อสารอย่างสร้างสรรค์ เอาชนะอุปสรรคในชีวิต และอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างเหมาะสม ซึ่งมีความสำคัญอย่างมากต่อความสำเร็จและความสุขในอนาคตนะคะนายแพทย์เอกชัยเพียรศรีวัชรา รองอธิบดีกรมอนามัยให้ข้อมูลถึงแนวทางในการพัฒนาระดับสติปัญญา หรือ ไอ คิว ว่าการพัฒนา ไอ คิว เด็กสามารถทำได้ตั้งแต่ทารกยังคงอยู่ในครรภ์ โดยแม่ต้องได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน โดยเฉพาะธาตุเหล็ก โฟลิก และไอโอดีนค่ะ จะส่งผลดีถึงลูกในครรภ์ ซึ่งช่วงแรกเกิดก็มีหลายปัจจัยที่ส่งผลถึง ไอ คิว เหมือนกันดังนี้ หนึ่ง การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในช่วง หก เดือนแรกควรได้รับนมแม่อย่างเดียวจะดีที่สุด สอง การสัมผัสสายใยระหว่างแม่และลูก สาม เรื่องโภชนาการ ซึ่งหลัง หก เดือนขึ้นไปก็ยังสามารถกินนมแม่ได้ ควบคู่กันไปกับอาหารเสริมตามวัยที่ต้องได้รับอย่างถูกต้อง สี่ การเลี้ยงดูของพ่อแม่ในการเฝ้าสังเกตพัฒนาการของลูกว่ามีปัญหาหรือไม่ ห้า เรื่องการเล่นของลูก ซึ่งมีความสำคัญมาก ช่วยกระตุ้นให้เด็กมีพัฒนาการและ ไอ คิว ที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว การเล่นของลูกให้ยึดหลัก สาม เอฟ คือ Family พ่อ แม่ ลูก ผู้ปกครองหรือครอบครัวควรจะมีส่วนร่วมในการเล่นกับลูก Free คือเล่นอย่างอิสระที่เด็กชื่นชอบ และ F คือสนุกสนาน การเล่นไม่ได้เป็นเพียงแค่การยัดเยียดให้เด็กนะคะนอกจากนี้ก็ควรต้องหลีกเลี่ยงสิ่งที่บล็อกเรื่องพัฒนาการเด็ก ทั้งเรื่องของความรุนแรงในครอบครัว ความเครียด การเหนื่อยนิ่ง โดยให้เด็กหมกมุ่นอยู่กับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนหรือ iPad มากเกินไป ซึ่งไม่ได้ส่งผลต่อการพัฒนาการทางสมองค่ะ นายแพทย์เอกชัยย้ำด้วยนะคะว่าช่วงที่เด็กเรียนรู้ได้เร็วที่สุดนั่นคือช่วงปฐมวัยหรือสามขวบแรกถ้าเกิดอยากจะให้เด็กมีต้นทุนที่ดีก็ต้องส่งเสริมอย่างเต็มที่ในช่วงสามขวบแรกทั้งเรื่องพัฒนาการโภชนาการการเจริญเติบโตความอบอุ่นในครอบครัวและสิ่งแวดล้อมที่ดีโดยเฉพาะเรื่องของโภชนาการที่ต้องได้รับสารอาหารให้เพียงพอทั้งโปรตีนที่ดีจากเนื้อนมไข่ไอโอดีนธาตุเหล็กวิตามินต่างๆซึ่งมีส่วนสำคัญในการพัฒนาสมองถ้าเกิดเด็กขาดสิ่งเหล่านี้ก็ส่งผลต่อ ไอ คิว เด็กในช่วงหลังๆและทำให้เด็กไทยเตี้ยและโง่เพราะฉะนั้นช่วงนาทีทองจึงไม่ใช่เพียงแค่หกเดือนแรกที่ต้องให้เด็กกินนมแม่อย่างเดียวแต่ต้องยาวไปจนถึงหกปีแรกที่ต้องได้รับโภชนาการตามวัยที่เหมาะสมด้วยค่ะ ทางด้านแพทย์หญิงสายพินโชติวิเชียรผู้อำนวยการสำนักโภชนาการกรมอนามัยก็ได้กล่าวถึงโภชนาการกับการพัฒนา ไอ คิว ด้วยนะคะว่าเรื่องนี้ต้องส่งเสริมกันตั้งแต่ก่อนแม่ตั้งครรภ์โดยการให้เหล็กและโฟลิกก่อนตั้งครรภ์สามเดือนเน้นการฝากครรภ์เร็วก็จะได้รับสารอาหารที่จำเป็นเร็วโดยให้เหล็กโฟลิกและไอโอดีนซึ่งทำให้แม่มีความพร้อมและเด็กในครรภ์ก็ได้รับการเตรียมความพร้อมด้วยโดยเมื่อเด็กคลอดออกมาในช่วงหกเดือนแรกกินนมแม่อย่างเดียวก็ทำให้ได้รับสารอาหารเต็มที่ส่วนหลังหกเดือนยังกินนมแม่จนถึงสองปีและมีอาหารเสริมตามวัยเพื่อให้เด็กได้รับพลังงานเพียงพอและเป็นช่วงที่ต้องฝึกให้เด็กคุ้นชินกับรสชาติไม่ให้เด็กติดรสชาติของหวานมันเค็มก็จะโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีสุขภาพดีและเมื่อได้เรียนรู้ต่างๆก็จะเป็นเด็กที่มี ไอ คิว ดีตามมานั่นเองค่ะ ส่วนกรณีที่ผู้ปกครองให้เด็กกินขนมกรุบกรอบที่มีโซเดียมนั้นแพทย์หญิงสายพินบอกเลยนะคะว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้เอาง่ายเอาสะดวกเพราะฉะนั้นต้องปลูกฝังนิสัยคนไทยในเรื่องการอ่านฉลากโภชนาการเพื่อให้กินได้อย่างเหมาะสมไม่กินเยอะเกินไปและทำให้เด็กติดรสส่วนการรับประทานอาหารที่ไม่มีฉลากเน้นว่าไม่หวานไม่มันไม่เค็มวันหนึ่งไม่ให้กินน้ำตาลเกินหกช้อนชาไขมันไม่เกินหกช้อนชาและเกลือไม่เกินหนึ่งช้อนชาอย่างไรก็ตามระดับ ไอ คิว ไม่ใช่สิ่งเดียวที่ใช้วัดความฉลาดของแต่ละคนนะคะจริงๆแล้วยังมีตัวชี้วัดความฉลาดหลากหลายรูปแบบได้แก่ความฉลาดด้านมิติสัมพันธ์ความฉลาดทางอารมณ์หรือความฉลาดทางด้านดนตรีเป็นต้นซึ่งก็สามารถส่งเสริมและพัฒนาได้เช่นเดียวกันกับการพัฒนา ไอ คิว ค่ะ
ต้องยอมรับนะคะวิธีการเลี้ยงลูกเพื่อที่จะให้เขาโตขึ้นมาเป็นคนที่มีคุณภาพและเป็นคนที่มีความสุขเป็นคนเก่งเป็นคนดีแต่ละครอบครัวจะมีวิธีการที่แตกต่างกันออกไปค่ะที่เรานำมาแนะนำเนี่ยเป็นเพียงแค่วิธีการบางส่วนเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมทำได้เราก็มั่นใจนะคะว่า ลูกน้อยของคุณจะเติบโตขึ้นมาเป็นคนคุณภาพที่มีความสุขแน่นอน เอาล่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของคนเตือนภัยอีกหนึ่งกลโกงของมิจฉาชีพที่หลอกส่ง เอส เอ็ม เอส ในการทำงานให้กับเหยื่อ แล้วสุดท้ายเหยื่อต้องเสียเงินฟรี สักครู่กลับมาติดตามค่ะ
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ทำไมใครๆก็มี จี เอช บี All และ จี เอช บี Buddy คู่หูบริการดิจิทัลจากธอส คู่หูรู้ใจที่ต้องมีติดมือถือ เพราะ จี เอช บี All เป็นแอปพลิเคชันที่รวมทุกบริการเหมือนยกบริการธนาคารไว้ในมือคุณ แถมยังมี จี เอช บี Buddy เป็นเพื่อน คอยไลน์บอกทุกความเคลื่อนไหวด้านการเงิน แอป จี เอช บี All และ ไลน์ จี เอช บี Buddy บริการดิจิทัลดีๆ จากธอส
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวในช่วงคนเตือนภัยค่ะ ล่าสุดแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีการโทรศัพท์ไปหาเหยื่อค่ะ แล้วก็แอบอ้างว่าตนเองเนี่ยเป็นพนักงานของการไฟฟ้าให้เหยื่อโอนชำระค่าไฟให้ แล้วในขณะเดียวกันก็มีแก๊งมิจฉาชีพบางส่วนด้วยค่ะ ตระเวนเดินไปตามบ้านเรือนของพี่น้องประชาชน แล้วก็แอบอ้างว่าเป็นพนักงานของการไฟฟ้า มีการเรียกเก็บค่าไฟฟ้าโดยใช้บิลปลอมอะค่ะ ดังนั้นวันนี้ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับคนเตือนภัย เราจะมีการนำเสนอกลโกงของมิจฉาชีพเหล่านี้ รวมถึงวิธีการสังเกตบิลค่าไฟแบบไหนเป็นบิลจริง บิลค่าไฟแบบไหนเป็นบิลปลอม เพื่อที่จะไม่ให้คุณผู้ชมตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์พยายามที่จะปรับเปลี่ยนวิธีหลอกลวงประชาชนไปในหลากหลายรูปแบบนะคะ ล่าสุดมีการแอบอ้างเป็นพนักงานคอลเซ็นเตอร์ของการไฟฟ้านครหลวงค่ะ เพื่อที่จะหลอกลวงผู้ใช้ไฟฟ้าว่ามียอดค้างชำระให้รีบติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อชำระค่าไฟฟ้าเป็นการเร่งด่วน มิเช่นนั้นจะถูกตัดไฟฟ้าทางด้านนายจุมพจน์หิมะเจริญผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรการไฟฟ้านครหลวงหรือ เอ็ม อี เอ ยืนยันค่ะว่าปัจจุบัน เอ็ม อี เอ ไม่มีนโยบายเรียกเก็บค่าไฟฟ้าผ่านทาง call center และไม่มีนโยบายให้พนักงานเรียกเก็บค่าไฟฟ้าตามบ้านเพราะฉะนั้นแนะนำให้จ่ายค่าไฟง่ายๆกับหลากหลายวิธีการไม่ว่าจะเป็นรูปแบบออนไลน์หรือเคาน์เตอร์บริการใกล้บ้านค่ะตอนนี้จึงอยากจะขอเตือนทุกๆคนว่าอย่าไปหลงเชื่อตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพแก๊ง call center ที่กำลังระบาดหนัก สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าสามารถที่จะตรวจสอบหน่วยการใช้ไฟฟ้าและคำนวณค่าไฟฟ้าง่ายๆผ่านทาง เอ็ม อี เอ Smart Life Application โดยดาวน์โหลดฟรีได้ทั้ง App Store และ Play Store หรือใช้บริการชำระผ่านการหักบัญชีธนาคารและหักบัตรเครดิตอัตโนมัติบริการ Mobile Application บริการ Internet Banking หรือเว็บไซต์ตัวแทนรับชำระเงินตู้ เอ ที เอ็ม ต่างๆและที่ ไลน์ เอ็ม อี เอ Connect ค่ะถ้าหากว่าผู้ใช้ไฟฟ้าพบกลุ่มมิจฉาชีพมีการแอบอ้างหลอกลวงทำให้เสียทรัพย์ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่รวมถึงให้ระมัดระวังการรับข้อมูลจากช่องทางการสื่อสารในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆเพราะอาจจะมีการนำเสนอข้อมูลที่ไม่ถูกต้องถ้าหากว่ามีข้อสงสัยนะคะก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆได้แก่ Facebook การไฟฟ้านครหลวง เอ็ม อี เอ หรือที่ ไลน์ เอ็ม อี เอ Connect และศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ไฟฟ้าการไฟฟ้านครหลวง เอ็ม อี เอ Call Center หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ นอกจากแก๊ง call center ที่ปลอมเป็นพนักงานของการไฟฟ้านครหลวงเพื่อหลอกลวงผู้ใช้ไฟฟ้าว่ามียอดค้างชำระให้รีบติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อชำระค่าไฟฟ้าเป็นการเร่งด่วนมิเช่นนั้นจะถูกตัดไฟฟ้าแล้วภัยสังคมอีกรูปแบบหนึ่งที่พี่น้องประชาชนต้องระมัดระวังนั่นก็คือกลุ่มมิจฉาชีพที่จะไปหลอกเก็บค่าไฟฟ้าโดยออกไปหลอกลวงประชาชนตามบ้านแล้วทำทีอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ พี อี เอ จากนั้นค่ะมีการออกใบเรียกเก็บหรือบิลปลอมไปเก็บเอาตามบ้านเรือนของประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่มีบ้านเรือนอยู่ห่างไกลตัวเมืองและผู้ที่ตกเป็นเหยื่อได้ง่ายแน่นอนล่ะค่ะจะเป็นบรรดาผู้สูงอายุที่จะหลงเชื่อยอมจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่ตัวปลอมเพราะคิดว่าเป็นใบเรียกเก็บจริงๆจะได้ไม่ต้องเดินทางไกลไปจ่ายค่าไฟฟ้าในตัวเมืองแต่แล้วเงินไม่ได้ถูกใช้ไปกับค่าบริการไฟฟ้าแต่กลับกลายเป็นว่าเข้ากระเป๋าของมิจฉาชีพกว่าจะรู้ตัวก็ถูกการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตัวจริงตัดไฟฟ้าภายในบ้าน เรื่องนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจึงขอแนะนำวิธีสังเกตบิลใบเสร็จหรือใบแจ้งค่าไฟฟ้าและพนักงานตัวจริงดังนี้ค่ะ หนึ่ง บิลปลอมจะมีการพิมพ์ข้อความบริเวณหัวกระดาษว่าใบแจ้งเตือนตัด ซึ่งบิลจริงนั้นต้องพิมพ์คำว่าใบแจ้งค่าไฟฟ้า สอง บิลปลอมจะมีแถบบาร์โค้ดแนวนอน สอง ตำแหน่ง ซึ่งบิลจริงจะมี สาม ตำแหน่งค่ะ สาม บิลปลอมบริเวณช่องจำนวนเงินที่ต้องชำระและที่อยู่จะเขียนด้วยลายมือ สี่ ลักษณะหรือเนื้อกระดาษของบิลปลอมนั้นจะดูไม่มีคุณภาพ ถ้าเกิดนำเอาบิลค่าไฟฟ้าของเดือนก่อนๆมาเปรียบเทียบกัน ถ้าเกิดเป็นของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนื้อกระดาษจะมัน ลื่น คุณภาพดีกว่า และจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยค่ะ ส่วนวิธีการสังเกตพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตัวจริง นั่นคือ หนึ่ง เป็นบุคคลเดิมที่เคยเก็บในทุกๆเดือน ถ้าเกิดไม่ใช่คนเดิม สามารถจะเรียกขอดูบัตรพนักงาน หรือหนังสือมอบงานรับรองการปฏิบัติงานได้ค่ะ สอง บัตรประจำตัวพนักงานปลอมนั้น มักจะทำกันถูกๆ หมึกจางๆ เลอะเลือน แล้วถ้าเกิดสังเกตยังไม่แน่ใจ ประชาชนสามารถโทรศัพท์ไปได้ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งสองเก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยค่ะ ดร.สุทธิพล ทวีชัยการ เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือคปภ.นำคณะผู้บริหารสำนักงานคปภ.ร่วมกับผู้แทนสมาคมศิษย์เก่าวปส.และผู้แทนภาคอุตสาหกรรมประกันภัย ส่งมอบห้อง Negative Pressure เพื่อใช้ในการป้องกันและรักษาการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับโรงพยาบาลของรัฐสองแห่ง คือโรงพยาบาลหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และโรงพยาบาลกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เลขาธิการคปภ.กล่าวว่า สำนักงานคปภ.เป็นหน่วยงานของรัฐ มีภารกิจหน้าที่ในด้านการกำกับ และส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยให้มีศักยภาพและเข้มแข็ง ตลอดจนคุ้มครองประชาชน และผู้เอาประกันภัยให้ได้รับสิทธิประโยชน์จากการประกันภัยอย่างครบถ้วน แต่จากสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่มีจำนวนมากกว่า เจ็ดสิบ รายต่อวันทางสำนักงานคปภ.ได้รับทราบถึงความต้องการและความจำเป็นของโรงพยาบาลหัวหิน และโรงพยาบาลกุยบุรี ซึ่งขอรับการสนับสนุนในการจัดสร้างห้องความดันลบ เพื่อดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพื่อรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และช่วยลดการแพร่ระบาดต่อบุคลากรทางการแพทย์ที่เข้าไปรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สำนักงานคปภ.
สมาคมศิษย์เก่าวปส และภาคอุตสาหกรรมประกันภัยได้เห็นถึงความจำเป็นดังกล่าว จึงได้ใช้เงินบริจาคที่เหลือจากการจัดซื้อวัคซีนโควิด สิบเก้า มาใช้สนับสนุนในการสร้างห้องความดันลบที่ได้มาตรฐาน ซึ่งดำเนินการจัดสร้างโดยคุณธรรมเรืองวิทย์ กรรมการผู้จัดการบริษัท Hygienic Solution จำกัด โดยได้ร่วมสมทบบริจาคงบประมาณในการจัดสร้างเพื่อช่วยเหลือแพทย์ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ ให้สามารถดูแลผู้ป่วยได้อย่างปลอดภัย
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะลากันไปด้วยภาพลีลาการลับเขาของจ่าฝูงละองละมั่งที่ห้วยขาแข้งค่ะหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้นำเอาละองละมั่งที่เพาะเลี้ยงได้ไปปล่อยคืนสู่ป่าธรรมชาติเพื่อที่จะให้ดำรงชีวิตรวมถึงสืบพันธุ์กันตามธรรมชาตินั่นเองนะคะบทสรุปที่พบก็พบว่าละองละมั่งที่นำไปปล่อยเนี่ยสามารถปรับตัวได้ดีทีเดียวค่ะใช้ชีวิตจนกลายเป็นสัตว์ป่าที่สมบูรณ์นี่จึงเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจและความสำเร็จของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกลับมาติดตามรายการคนหลังข่าวได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ